เป็นไทยก็ดีดให้แล้วเนี่ย
โดยสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พากันมาทานน้ำนะลุงเนาะ
ครับ
เฮ็ดบุญพี่น้อง บุญบ้าน
บ้าน
แล้วก็แวะมาเบิ่งบ้านพี่น้องเอ้ย
เสียดายเสา เสียดายเนี่ยบ้าน
เออ มันงามนะลุงเนาะ มันผัดดีดไปบ่ได้
เสียดาย ถ้าเป็นไทยก็ดีดให้แล้วเนี่ย
เขาเจ้ายกไปให้นะลุงเนาะ
ดีดใส่โคราชไปเลย
เขาดีด
ใส่รถ 10 ล้อไปเลย
โดย
วาง
คันโดได้ไปอยู่นานี่มันก็สุดยอดเลยนี่ มันคนก็เหลียวเห็นอีกเนาะ มันอยู่แปนเนาะ
ครับ
บ้านแบบโบราณเด้ อันนี้ผัด มันผัดจักสิเอาไปทางใด
สูงด้วย เสามันสวยด้วย
เออ เสาสวยได้ ไม้ตะกี้มันงาม มันแก่นดี
แล้วเราถอดแต่ตัวนี้ออกนะ ตัดขาตัวนี้ออก
โดย
นั่นแหละ ตัวนั้นออก
อันนี้รถที่แท้เฮือนรถบักใหม่ๆ ก็มันบ่มีคนอยู่ คันให้เขามาอยู่ก็มันบ่เคย ย้านนอนบ่หลับ <laughs> เนาะลุง
อุตส่าห์จะให้บ่าวศิลป์มานอน ไม่ยอม ไม่ยอมมานอน
ไม่นอนแล้ว บ่กล้ามานอน
กลัวอะไร
บ่ได้กลัวแล้ว มันย้านนอนบ่หลับเนี่ย มันอยู่นาเฮ้ยเนาะ
ผิดที่บ่
โดย ขออนุญาตเด้อ
ไม้ ดูไม้กระดานหน่อย ยังกิ๊กอยู่เลยดูสิเนี่ย
ใส่ลง
นี่
เออ ของแท้เลยได้ โอ้ย ปีละเทื่อพี่น้องเอ้ย
ไม้ทางหลัง
ไม้ทางหลังถือว่าบ่แม่นสิ คันแม่นเดี๋ยวนี้ว่ามูลค่าแพงเลยเนาะลุง
ครับ
ไม้ทางหลัง
ถ้าเอาไปข้างนอกได้นี่ ทำความสะอาดขัดหน่อยแล้วทาเชลแล็กเนี่ย เงาวาบเลยนะ
เงายังสวยเลย
ครับ นี่ยิ่งกว่าเรือนไทยเนี่ย
โดย
สวย
อันนี้เฮือนที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นสร้างมาเนาะ โดยน้ำพักน้ำแรง แต่เฮาก็บ่ได้เคยมาอยู่มาหยังเลย
ดูหน้าต่างครับ เปิดให้ลมเข้าไหม เวิร์กเลย
โดย ไม้ยัง อันนี้ก็สิเป็นไม้ยางนานี่เลยเนาะลุงเนาะ ผู้เขาเจ้าแอมนี่
ครับ อันนี้อ่อนหน่อย
น่าสิเป็นไม้ยางนา โตพี่น้องนี่ แต่เห็นอะไร ปีละเทื่อ จึงสิได้เข้ามาใกล้นี่
โอ้คุณว่ะ
โดย ซุมนี้ก็สิ น่าสิ อันนี้น่าสิเป็นไม้จิกเนาะ มีขี้ซี่อยู่
ครับ
ไม้จิกหรือว่าไม้ยางนาเนาะลุงเนาะ โอ้ย ทางหลังเลยเป็นไม้พี่น้อง
ไม้ทางหลังเลย ดู
คาเมน ดู เสายังงามเลยได้นี่ลุง เสานี่ไม้จิกบ่
แข็งโป๊กเลยรุ่นนี้
เออ หายากเด้ เสาไม้จิก เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วไม้ใหญ่แนวนี้นะ แบบว่า
เสากี่ต้นเนี่ย 15 ต้นเนี่ยดูอะ
ยังลุง
ที่ไหนบ้านเนี่ย
เสาจักต้น
15 ต้น
แม่นลุง อันนี้เสา 15 ต้น
15 ต้น คือช่วงน้อยที่ไหนดูบ้านช่วงใหญ่จนยาวด้วย
ใหญ่เลย เสา 15 ต้น บ่แม่นสิธรรมดาเด้นี่
ดูไม้ว่ะ ชอบไม้
เสียดายเนาะลุงเนาะ เสียดายที่
ได้มันไทยเนี่ย โอ้ย สุดยอดเลยเนี่ย
เสียดายที่อยู่ผิดที่
ใช่
<laughs> เพราะแต่กี้ยังว่าทางคนอยู่เนาะ ก็ถืกที่ แต่ตอนนี้ <laughs> พากันออก
ไม่ ถ้าอยู่แบบหน้าปากทางกับบ้านแรกๆ นั่นนะ โอ้ ถ้าเป็นไทยนี่เขาดีดให้สบายเลยเนี่ย อันนี้ก็ดีดได้เนี่ยของตรงนี้
คันแม่นว่ามันมีอันเนาะ แต่ย่านแต่มันจ้างแพงหรือแนวใด แล้วมันบ่มี
เริ่มที่
มันบ่เคยเห็นนี่ จักสิติดต่อทางใด
หมื่น 20,000 มันก็คุ้มอ่ะ
โดย
เรายกไปทางหลัง เราไปถึง เราแค่วางแท่นไว้ตรงนั้น ไปถึงก็ เขาไปถึงก็เอาลงหลุม
แล้วก็เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย วางตั้งให้เรียบร้อยเลย
แม่น
จบ ก็มีเครื่องดีดให้เราเรียบร้อยเลย
โดย
ดีดขึ้นดีดลง เราแค่ทำหลุมเท่านั้นให้ ฐานให้ดีนั่นแหละ ไปถึงก็เอาลงให้เลย
แม่นลุง
ดีดไปเลย ง่าย
นอนเย็นอีกเด้เนาะลุงเนาะ
ลมมัน
กลางคืนนี่ปุ้ย นอนคัก <laughs> นี่
นี่หน้าหนาว นี่ก็หน้าหนาวนะ ลมมาจากนี่
แม่น
หันหน้ามาทางนี้เพราะว่าหน้าหนาว ลมมันมาจากทางนี้ไง
โดย
หน้าฝนหน้าหนาวมันเย็นดี ไม่ลมเข้ามาแล้วนี่
เป็นตาเสียดายนะลุงเนาะ ทั้งแบบว่าทั้งลุ่มกับเย็นอีกเด้ เฮาปล่อยให้มันโล่ง มันสูงแล้วปล่อยให้มันโล่ง
สูง
เอาไปตั้งอยู่หน้านี่ โอ้ คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ถ้าได้นะมาต่อข้างหน้า ตรงทางทิศตะวันออกนั่นน่ะ แหลมเลยเป็นสูงๆ นะ มองเห็นชัดแจ๋วเลยเนี่ย
โดย
สบายเลย
เสียดายนะลุงเนาะ
ดีได้ครับ รื้อไปมันก็เสียดายไม้มันแตก
คันรื้อพัดมันสิได้แต่เสานี่แหละ ได้แต่เสา ได้แต่อย่างนั้น พวกแป้นนี่มันสิแตก
ครับ
คันเฮารื้อไปนะ เรื่องของเรื่องมันแตกแล้วตะปูตอกหลายเนาะ
ไม้นี่พวกไม้แดงไม้ขาวนี่ก็งัดเอาไม่ได้นะเนี่ย
โดย
มันก็จะงัดได้ด้วยตะปูตอกตรงนี้
มิดจำเลย
ไม้มันก็แตกหมดเมื่อเสียไม้
โดย
เสียดาย
กันเลยปะไว้แนวนี้เนาะ นั่นเธอบัดลูกหลานอยากมาอยู่
ใช่ นอกจากเราอยากอยู่มาอยู่ ถ้าไม่งั้นก็รื้อ เอารื้อไปสร้างใหม่อย่างว่า
รื้อไปสร้างใหม่ก็สิได้เฮือนหลังน้อยกว่าเก่าเนาะเพราะว่าไม้มัน
ครับ แต่มันก็สวย
เออ แต่ว่าสวย
แต่บางที่เราทำแบบโมเดิร์นหรือว่าเรือนไทยก็ได้ แบบพอดีพอดี ไม่ต้องใหญ่มาก
โดย
ถ้ารื้อไปไม้จะเสียเยอะ
เสียกายครึ่งพู้นแหละลุงเอ้ย
ครับผม
<laughs> เรื่องของเรื่องนะ กายครึ่ง เสานี่ เออ แม่นอยู่ครบเสานี่ แต่พวกแป้นนี่แหละ
ใช่
พวกแป้นนี่มันก็สิมีแตกมีเพแหล้วเนาะ
แต่มันก็ได้ เพราะมันก็พอได้อยู่
แต่ว่าได้นะ แต่เพิ่นบ่รื้อดอก ปะไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาไว้เบิ่งเนาะ ใช่ ไว้เบิ่งบรรยากาศเก่าๆ
ข้างหน้าเผื่อจะมีเครื่องดงเครื่องดีด รถดีดมา
โดย
มีเครนมารถดีดมาบางทีก็ได้จังหวะ
ค่อยยังว่าเนาะ ค่อยจังนั้นนะ
แต่มันต้องมีแหละ ขนาดไทยมันยังมีแล้ว
โดย
เขาดีดบ้านข้างหลังเนี่ยเขาดีดมาแล้ว
โดย บ้านสามหลังเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ของใคร ของเจ๊บอก
ของป้าแท็ก อันนี้ของเจ๊ ก็บ่ได้มีไผอยู่
นั่นของ
ของป้าดำ
ของป้าดำ
ก็บ่มีคนอยู่ โอ้ย
มีแต่บ้าน ไม่มีใครอยากอยู่บ้าน
แม่น
พากันวิ่งหนีไปอยู่ข้างนอกหมดแล้ว
ออกอยู่นาหมดแล้ว
นั่นมันโล่งเด้
มีแต่ญาติตัวเองนี่บ่มีไผอยู่เลย ออกไปอยู่นาหมดเลยพี่น้องเอ้ย อยู่นาเพราะมันสบายอีกแบบนึง อยู่บ้านก็สบาย อยู่นาก็สบาย
น้ำมะพร้าวครับ
พูดทำพูดลุง แต่เฮาบ่เคยอยู่เลยอยู่บ้านนี่ มะพร้าวมันคือบ่จับบ่ลุง มันคือกองเต็มอยู่
ตกหรือเปล่า ใครจับอยู่
จับอยู่บ่ ใส่ลุง แก่แล้ว
ไม่รู้เหรอ
ไปเบิ่งลุง โอ้ มันสิแก่อยู่บ่เนาะ แก่ก็เอาบ่ได้แล้ว บ่มีแนวเอา
หอมทองว่ะ
โดย เขาเอิ้นหมากพร้าว แต่เบิ่งมันหมากบ่อยากเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ
แต่มันตกซะนี่
มันอยากเหี่ยวๆ ลุงเอ้ย
เนาะ
เออ มันบ่อยากจับ หรือว่าคนขึ้นบ่จัก
คนขึ้นไปหากินได้นี่ เห็นไหมเนี่ย
เออ คนขึ้นนี่เด้นี่ อันนี้เขาตัดนี่เนาะ ของเจ้าของบ่ได้อยู่เด้
นั่นๆ
เออ เขาขึ้นไปกินพี่น้อง อ่ะ เห็นบ่เขาตัดนะ ตัดเขาขึ้นไปกินของเจ้าของอยู่นาเนาะ ธรรมดาแหละ นี่ มีอยู่ดอกลุง งามเลยพี่น้อง เฮือน ไว้เป็นสัญลักษณ์ อันนี้ก็สิเป็นเฮือนป้าดำ บ่มีไผอยู่เลยนะลุงเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นเฮือนป้าดำก็ทรงเดียวกัน 15 เสาคือกัน 15 ต้นคือกันเนาะ เออ เฮือนป้าดำนี่บ่แม่น 15 แม่นเฮือนป้าดำนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 10 12 14 16 18 เฮือนป้าดำนี่ 18 ต้น เฮือนแม่ใหญ่นี่ 15 ต้น แต่ว่าเงียบขนาดพี่น้องเอ้ย บ่มีคนอยู่ ขนาดเฮือนป้าแทกผู้ผมก็เห็นแล้ว เฮือนดินเพิ่นก็ยังบ่มี ยังบ่ได้อยู่ ยังออกไปอยู่นา ออกไปเฮ็ดเฮือนใหม่อยู่นา เฮือนอยู่บ้านก็ปะ เงียบเลยสามหลัง เขยหล่าก็บ่เคยเข้ามานอนจักเทื่อ ปีละเทื่อสิเข้ามา ปีละเทื่อสองเทื่อ มื้อนี้ก็วันที่ 26 27 แล้วพี่น้อง ได้เข้ามาแล้วก็สิให้เบิ่งเรียกบ้านพี่น้อง ลางเทื่อหมานกันเนาะ บางทีมัน ลางเทื่อบางวันที่ 1 มันสิออก นี่เด้อพี่น้อง เรียกบ้าน ขอให้มันหมานโชคหมานทุกผู้ทุกคน ยังลุง
ลุงว่าคนจับเป็นกิโลเลย
โดย
มันก็ร่มดีนะ ร่ม
มันโล่งอยู่ แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ คันยามมันเย็น คันยามฮ้อนนี่เข้ามานี่ฮ้อนขนาดใด
นี่แหละ มันสูงดี
โดย ใต้ถุนบ้านมันสูงเนาะ
ครับ เพราะคนแก่เมื่อวาน มันทุกทีชอบเอาแคร่มาวาง นั่งเล่นหน้า
นั่งเล่น นั่งกินข้าวนอนเล่น
มีพื้นที่ใช้สอยเพียบเลยที่นั่น
ใช่แล้ว
โล่ง
หายากเลยเฮือนแนวนี้
ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว
โดย ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะมีแล้ว
ใส่ขาสูงด้วย แท่นขาสูงด้วย เสริมมา
อันตีนนี่บ่ลุง ตีนเสาสูง
อีสานทำงี้มัน เพราะว่าปลวกมันไม่กิน ถ้าไม่งั้นปลวกขึ้นกินหมดเลย
ป้องกันปลวก
ครับ แล้วแต่เสา เสามันสวยดีแน่นตึ๊บเลย
ไม้เก่าเนาะลุง
ครับ
เสียดายที่เราไม่ได้ใช้งานเนาะ คันได้ใช้งานเห็นกระเต็กสิมีคุณค่าขึ้นอีก อันนี้เอาปะไว้ซื่อ
ๆ ขัดเงาเสร็จทาแล็กอย่างว่าเวิร์กเลย
คือเฮือนเขาเจ้านะบ่
ครับ
ห้องนี้เขาเจ้าทาตกแต่งเด้ เราเป็นช่าง
ครับ
เฮือนเราตกแต่ง
ขัดใหม่นี่ทาแล็กนี่เวิร์กเลย ขัดได้เสร็จแล้วทา
เงาวุบ
เงาวับเลย ยิ่งกับเรือนไทยสวยดี
โดย
ต้นไม้เก่านี่มันสวยดี มีต้นลำไยด้วย
ต้นลำไยก็มีพี่น้อง ต้นหมากนาวก็เป็นหมากเด้อ บ่ได้หดก็เป็นหมากเนาะ
แห้งแล้งยังเป็นเนาะ
<laughs> โอ้ แข็งโป๊ก แข็งโป๊กเลย
แข็งว่ะ
แข็ง มันบ่ได้กินน้ำ แต่กี้มีแต่แม่ใหญ่มั่งเพิ่นอยู่กะ
ยายแกจัดการ
ยายแกเป็นคนหดได้แถวนี้ ยายไปหดคนถางป่า เดี๋ยวนี้บ่มีไผอยู่แล้ว ป่ะ
ใหญ่นะ สวยดีนะ
โดย หมากกะดกได้ลุง เต็มต้น
ช้างบ่
สงสัยแมงช้างแหละ แมงจีนูนน่ะสิบ่เข้ามาฮอดหมู่บ้านดอก โดย
แมงจีนูนน้อยมาแล้ว
ปะ ออกปะลุงเฮาบัดนี้ ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาชมเบิ่งบ้านเนาะ ปีละเทื่อ
ครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี
สวัสดีครับ